สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะคะวันนี้มาอีกแล้วนักร้องดังประจำกะลาแลนด์แดนสยองนะคะศรีสุวรรณจันไรนะคะร้องเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะน่านมิวนิกแม่งไอเฮียมันเป็นวันโกหกของเขามึงร้องหาหอกอะไรดู มันคือแบบว่าคนที่ไม่มีสติปัญญาอะไรเลยไอหาลากนี้มันมีทั้งรถประจำตำแหน่งมันมีคนเจ้าหน้าที่มาดูแลมันอีกนะคะนี่คือ ผู้รับใช้เผด็จการนะคะบุคคลคนนี้ไม่อยากให้คนไทยต้องเอามันเอาไว้ในสังคมไทยนะคะมันจะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยชิบหายนะคะ มันเป่านกหวีดจนได้ดีมาจากกบฏกปปสนะคะไอตัวนี้นะคะมันคือเหน็บหมานะคะทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำและย่ำแย่ประเทศชาติชิบหายเพราะไอ้ตัวนี้นะคะใครคิดต่างเห็นต่างใครวิพากษ์วิจารณ์มันร้องหมดค่ะแต่มันไม่เคยร้องไอ้พวกเผด็จการเดียวกันกับพวกมันเลยนะคะนี่คือการแต่งตั้งมาจาก ของประยุทธ์จันทร์โอชาคสช.นะคะแต่งตั้งไอ้สัตว์นรกศรีสุวรรณจันไรนะคะ มันอยู่ดีกินดีนะคะมันมีเงินเดือนมากมายนะคะจาก ภาษีของประชาชนคนไทยทุกคนนะคะอยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะได้ออกมาขับไล่ไอ้สัตว์นรกศรีสุวรรณจันไรนี้ออกไปนะคะไม่อย่างนั้นแล้วประเทศชาติของเราจะต้องชิบหายและต้องอยู่กับระบบเผด็จการจันไร นะคะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะช่วยรวมมือรวมพลังรวมใจกันนะคะมาขับไล่ไอ้สัตว์นรกศรีสุวรรณจันไรออกจากแผ่นดินไทยนะคะให้มันไปอยู่ที่รัสเซียเกาหลีเหนือนะคะพวกเผด็จการเดียวกันนะคะ โอ้ยเห็นแล้วก็ ดูสินั่นน่ะสว250เหน็บหมาสวะสังคมนะคะของประยุทธ์จันทร์โอชานะคะไอ้สวตัวนี้นะคะมันไม่ได้ทำอะไรหรอกมันอยู่ในสภานั่งแดกนอนแดกภาษีของคนไทยเงินเดือนเกือบ 200,000 บาทนะคะ มาจากการแต่งตั้งของ คณะคสช.คณะยึดอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชานะคะมายกมือเลือก นายกนะคะมายกมือเลือกให้ไอประยุทธ์จันทร์โอชามันได้ เป็นนายกต่อนะคะเพราะว่า มัน ฉีกรัฐธรรมนูญนะคะและก็ให้พวกไอ้สวะสวนะคะมาเลือกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกต่อนะคะนี่คือ ความอัปรีจันไรนะคะ ของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาโอ้เห็นสภาพแล้ว อับอายขายขี้หน้าชาวโลกมากค่ะโอ้ย นี่ก็ยังมีอีกคนนะคะสกลทีนะคะ เขาสมัครผู้ว่ากทม.ก็มาจากกบฏกปปส.เป่านกหวีดนะคะอยาก ให้คนกรุงเทพ อย่าเลือกมันอีกเลยนะคะจะทำให้ประเทศชาติชิบหายแน่ คนกรุงเทพนะคะเคยออกมาเป่านกหวีดเยอะมากช่วงนั้นก็ให้จดจำเอาไว้เลยว่า มารัฐบาลประยุทธ์อยู่มาตั้งเกือบ8 ปีแล้วตอนนี้เห็นไหมคะสภาพกรุงเทพก็ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเลยใช่ไหมคะยังมีอนุตีนอีกคนหนึ่งนะคะโอ้ยบีบน้ำตาตอนหาเสียงนะคะว่าจะช่วยเหลือประชาชนอย่างงู้นอย่างงี้ตอแหลตลบตอแหลนะคะที่ไหนได้ก็มันเอาเพื่อประโยชน์ผลประโยชน์ของพรรคพวกมันเองนะคะธุรกิจของมันเองนะคะหาแดกภาษีของประชาชนคนไทยนะคะให้ประชาชนคนไทยก็ตัดสินใจเอาเองนะคะอย่าไปเลือกมันอีกเลยเพราะว่าคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยตอนนี้ก็ไม่ดีนะคะ ทั้งพรรคพวกพรรคแมลงสาบนะคะพรรคประชาธิปัตย์นะคะเป็นพรรคเก่าแก่ก็จริงแต่เป็นพรรคไม่ได้เห็นหัวประชาชนนะคะเขาเห็นแต่ คนที่มีสูงศักดิ์นะคะพวกพ้องของเขาเองนะคะไม่ได้ทำเพื่อประชาชนคนไทยนะคะไอ้พรรคจันไรนี่นะคะจำเอาไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถนักการเมืองรถลูกนักการเมืองรถเมียนักการเมืองโอ้ยมาดูรถคนเสียภาษีและคนโหวตให้นักการเมืองดูสภาพสิคะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะต้อง มาคิดและไตร่ตรองดูให้ดีนะคะถ้าจะเลือกใครก็ต้องเอา พรรค ที่เขาเห็นหัวประชาชนนะคะให้พ่อแม่พี่น้องคิดและไตร่ตรองดูด้วยนะคะว่าถ้ามีการเลือกตั้งเที่ยวหน้านะคะไอ้พรรค แมลงสาบประชาธิปัตย์และก็พรรคภูมิใจไทยและก็ไอ้พรรคที่ร่วมรัฐบาลกับไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะอย่าไปเลือกมันอีกเลยนะคะมันเห็นผลงานแล้วมันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติก้าวหน้าเลยนะคะ โอ้ยเสียดายภาษีมากค่ะมาดูนั่งนอนแดกภาษีแถมมีเบี้ยเลี้ยงมีเบี้ยประชุมมีกินข้าวฟรีอยู่ในสภา จานละเป็น พันนะคะ มีเงินเดือนเกือบ200,000แล้วมานั่งแดกนอนแดก บางทีก็ไม่ได้มาประชุมหรอก มาก็ดูสิเงินเดือนตั้ง200,000เกือบ200,000กว่าบาทนะคะเนี่ย โอ้ยสงสารพ่อแม่พี่น้องคนไทยมากเลยนะคะ ถ้าประเทศชาติของเรานะคะถ้ามีแต่พวกเผด็จการพวกคนจันไร พวกที่มาคอร์รัปชันเยอะแบบนี้นะคะจะเมื่อไรประเทศเราจะ ได้พัฒนาและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทันโลกกับเขา นะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ ให้ความสำคัญนะคะกับการเลือกตั้ง ยังมีเหน็บหมาอีกตัวนะคะสุเทพเถือกสุบรรณนะคะไอ้เถือกนะคะ ไอ้นกหวีดนะคะไอ้ ทำให้ประเทศชิบหายก็เพราะไอ้ตัวนี้เลยค่ะมันยังอยู่ดีกินดีมีความสุขจนอยู่ทุกวันนี้เลยค่ะ คนเสื้อแดงนะคะที่ไปเรียกร้องเอาประชาธิปไตยนะคะติดคุกกันมากมายนะคะเป็นพันๆนะคะมาดูพวกกบฏกปปสนะคะ มันยังอยู่ดีกินดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้สุเทพเนี่ยนะ ในเงินที่มัน เป็นกระสอบกระสอบมันเก็บมาจากพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะช่วงนั้นโอ้ยคนกรุงเทพเยอะมากไปเป่านกหวีดนะคะตอนนี้เป็นยังไงนะคะสภาพชีวิตของคนกรุงเทพนะคะ ทางหมอพยาบาลตอนนี้เป็นยังไงจ๊ะ ทรงสุขสบายดีไหม นี่นะนี่คือตัวจันไรสร้างประเทศทำประเทศให้ชิบหายนะคะ โอ้ย ประเทศไทยเอ้ยทำไมต้องเอาแต่พวกเผด็จการมาปกครองด้วย พ่อแม่พี่น้อง จำเอาไว้นะคะถ้าจะเลือกตั้งคราวหน้านะคะเราต้องเลือกเอาพรรคที่ เขายึดหลักนะคะเอา ประชาธิปไตยเห็นหัวประชาชนนะคะไอ้นี่ก็นักอุ้มนักรีดนักขูดนักรีดไถนะคะตอนนี้ก็ถูกตำรวจอุ้มมั่งเป็นยังไงล่ะมึงสมน้ำหน้านะรีดไถคนอื่นดีนักใช่ไหม ฝากถึงนะไอ้คนที่ด่ายุโรปทางตะวันตกและก็ด่าอเมริกันนะ วัคซีนที่เขาบริจาคให้นะคะทางคนไทยก็มึงอย่าไปแย่งฉีดนะอย่าไปแย่งฉีดคนที่รักประชาธิปไตยนะเขาที่คนเขามาเรียกร้องประชาธิปไตยนะอย่าไปแย่งฉีดเขานะพวกมึง เบื่อจังเลยที่เกิดมากับประเทศที่มีแต่พวกสลิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนักใจจริงๆ สงสารมากเลยพี่สาวของวันเฉลิมตอนนี้ก็ยังหาตัวน้องชายไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันเฉลิม เขาถูกอุ้มนะคะเขาเป็นคนอุบลราชธานีนะคะเขาเป็นคนอุบลนะคะพี่สาวเขาก็ยังติดตามหาน้องชายเขาอยู่ เขาโดนอุ้มที่ประเทศกัมพูชานะคะ เขาโดนคดีม.112 นะคะรัฐบาลประยุทธ์ใช้กฎหมายคดีม.112 เยอะมากจับอุ้มคนนู้นคนนี้เยอะมาก จนแบบว่าเด็กๆเขา ทนไม่ได้เขาก็ต้องออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมออกมาเรียกร้อง เอาสิทธิของเขานะคะ เด็กไทยรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเก่งมากและกล้าหาญมาก เขาไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะว่าโลกทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มันทำให้เขาได้เรียนรู้ได้เปิด เจอหลักฐานที่เขาค้นหา ได้เจอความจริงนะคะเขาจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขาเห็นคุณภาพชีวิตพ่อแม่ปู่ย่าของเขาไม่มีรัฐสวัสดิการดีๆภาษีที่พ่อแม่ของเขาได้จ่ายไปไม่ได้ มาให้เขาเล่าเรียนฟรีเขาออกมาเรียกร้องเขาทำถูกต้องแล้วค่ะ เราคนไทยทุกคนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะลุงป้าน้าอานะคะช่วยออกมาเป็นกำลังใจให้น้องๆคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะเราอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะเพราะว่าเขาทำเพื่อประเทศชาตินะคะน้องๆเขามีจิตใจที่บริสุทธิ์เขาทำเพื่อคนไทยเพื่อจะได้มีสังคมที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรัฐสวัสดิการดีๆนะคะและก็ มีสาธารณสุข การรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกันเหมือนโลกที่เขาพัฒนาแล้วและเจริญรุ่งเรืองแล้วนะคะที่เขามีประชาธิปไตยเต็มใบนะคะน้องๆหลายคนนะคะที่ประเทศไทยน้องๆคนไทยยุคนี้นะคะอุ้ยเก่งมากนะคะนักศึกษายุคนี้เขาฉลาด เขาความคิดของเขาน่ะก้าวไป แบบก้าวทันโลก เขาเป็นคนแบบว่าหัวความคิดเขาน่ะ ดีมากค่ะ ชาวโลกเขาจับตามองอยู่นะคะน้องๆอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะให้น้องๆสู้ต่อไปนะคะ หลายคน นะคะที่อยู่ประเทศไทยเขาก็ สนับสนุนนะคะนี่คือ อนาคตของ ชาตินะคะถ้าเรามี น้องๆแบบนี้สัก5 ถ้า <laughs> เอาสักเท่าไหร่10 ล้านใช่ไหมคะ ประเทศเราก็คงจะแบบเจริญมากนะคะพัฒนาเราต้องกำจัดไอ้พวกเผด็จการออกให้หมดนะคะขุดรากถอนโคนออกให้หมดไอ้พวกความคิดล้าหลังนะคะ โอ้เบื่อมากเลยเรา เห็นพวกเผด็จการที่กระทำย่ำยีนะคะให้ประเทศชาติไม่ได้เดินหน้าเลยมีแต่เดินถอยหลังนะคะนี่คือพวกรัฐเผด็จการเหมือนอย่างกับประเทศจีนประเทศรัสเซียนะคะ เราอย่าเอาตัวอย่างนะคะจนเด็กทุกวันนี้คนรุ่นใหม่นะเขาไม่อยากจะมีลูกเลยเขาก็ต้องแบบใช้ ถุงยางอนามัยเขาไม่อยาก จะมีลูกเพราะว่ามันมองไม่เห็นความหวังมองไม่เห็นอนาคตมองไม่เห็น ชีวิตที่ดีนะคะคุณภาพชีวิตที่ดี เห็นไหมคะ น้องๆอ่ะเขาเก่ง และต้องขอบคุณ มิสแกรนด์101มากนะคะเขาออกมาเรียกร้องแทนพี่น้องคนไทยทุกคนชาวนา ไทยนะคะเพราะว่าเขาคือลูกชาวนานะคะโอ้ยชื่นชมมากนะคะนี่อยากบอกถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะทำไมประเทศไทยเราไม่ก้าวหน้านี่คือ เศรษฐีติดอันดับนะคะของประเทศไทยนะคะ ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ ทำรัฐประหารนะคะให้ประเทศชิบหายส่วนคนไทยนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำส่วนไอ้พวกคนที่สนับสนุนนะคะประยุทธ์จันทร์โอชานะคะออกมา เป็นท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ๆทำรัฐประหารเป็นพวกกบฏกปปส.ดูสิ มันรวย รวยกระจุกจนกระจาย ทั้งที่ชีวิตคุณภาพชีวิตของคนไทยน่ะไม่มีจะแดกย่ำแย่ตกต่ำตกงานไม่มีจะกินนะคะชีวิตที่ลำบากแต่คนรวยพวกนี้ มันรวยเอา รวยเอารวยโคตรพ่อโคตรแม่มันเลยค่ะโดยเฉพาะ ICP นี่น่ะ และก็ไอเจริญที่ขายเหล้าเบียร์น่ะและมีอีกหลายตัวนะคะมันรวยจาก การกดขี่นะคะ มันรวยจากการขูดรีดนะคะของพ่อแม่พี่น้องนะคะ จนชาวนาชาวไร่ชาวเกษตรกรทั่วไทยนะคะ ขายผลผลิตไม่ได้ขายได้ราคาตกต่ำ บางคนเห็นหลายคลิปมากเขาโยนทิ้งโอ้ยอย่าไปทิ้งเลยนะคะนี่เอามาแจกแบบนี้ดีกว่าค่ะ มาแจกให้กับคนที่เขาไม่มีอะไรจะกินเอามาวางแจกเอามาบริจาคดีกว่านะคะเห็นบางคลิปเราเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งทำไมคะเอามาแจกแบบนี้ดูเขาวางอยู่หน้าวัดใครมาทำบุญก็ นะใส่ถุงเอาไปเลยอย่างนี้ยังมีบุญได้บุญกว่านะคะ โอ้ยสงสารพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรมากค่ะเมื่อไรเราจะมีรัฐบาลดีๆนะคะ โอ้ประเทศไทยตอนนี้เหลื่อมล้ำมากเลยนะคะยุคของประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละเขาเรียกว่าเอาเผด็จการมาบริหารประเทศมันไม่เจริญหรอกพ่อแม่พี่น้องมันปล้นอำนาจของ ประชาธิปไตยมาเป็นเผด็จการนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะขอให้ชาวยูเครนนะคะเขาได้มีเสรีภาพ ได้ประชาธิปไตย และขอให้หยุดติสงครามเร็วๆนะคะสงสารมากเลยชาวยูเครนตอนนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะคะสู้ๆทุกคนและขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ